สวัสดีค่ะ แทดจากร้านครถมค่ะ วันนี้พามาส่งงานกับ 2 คันนี้เลย มาเริ่มที่คันนี้กันก่อนเลยค่ะกับ Toyota Yaris Cross ต้องบอกว่าเป็นรถยอดฮิตของที่ร้านอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ กับรถไฮบริดแบบนี้เนาะคันนี้รถสีขาว สีขาวอาจจะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายกว่าสีดำแต่ถ้าอยากเงาโดดเด่นต้องให้เราช่วยดูแลค่ะ คันนี้จบด้วยโปรแกรมเคลือบกราฟีนไฮกรอส 10H พร้อมเทคนิคขั้นตอนการขัดปรับผิวส้มค่ะ ซึ่งการันตีเลยว่าเงาโดดเด่นกว่าโปรแกรมอื่นแน่นอน การทำรถป้ายแดงแบบนี้ให้ดูใหม่และให้ดูเงากว่าป้ายแดงคันอื่น ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราค่ะ ตอนนี้ผลงานก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะล้างขัดเตรียมผิว แล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นี่เห็นเงาๆแบบนี้ยังไม่ได้ลงน้ำยาเคลือบนะกำลังจะเตรียมลงน้ำยาเคลือบค่ะ แล้วก็ติดฟิล์ม จุดปะทะยอดฮิตเลยก็จะเป็นตัวเบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้เลย ส่วนใหญ่ที่จะเป็นรอยก็จะเป็นรอยในร่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเล็บคุณผู้หญิงหรือเล็บคุณผู้ชายนะคะ ซึ่งหน้าเล็บเรามีความแข็งอยู่แล้ว เราล้วงเข้าไปเงี้ยยังไงก็เกิดรอยอยู่แล้ว แล้วรถสีขาว เกิดรอยเป็นเส้นๆดำๆไม่สวยแน่ๆเลย ตัวนี้ปกป้องไว้ด้วยฟิล์มใสกันรอยรุ่นไบซีรีส์190 ไมครอนค่ะ เอาอยู่แน่นอนกับเรื่องริ้วรอยมือจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่ ฝาถังค่ะ เป็นเซ็ตคู่ยอดฮิตเลยสำหรับโปรแกรมนี้ที่เราดูแลกันยังไง เดี๋ยวฝากติดตามผลงานของเจ้า Yaris Cross สีขาวคันนี้ด้วยค่ะ ว่าจะสวยเงาโดดเด่นกว่าคันอื่นไหมยังไงฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ แล้วไปชมผลงานเต็มคันกันเลยจ้า
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana.